ซานเองค่ะ วันนี้พี่ซานมีของดีมาบอก พี่ซานมีสปอนเซอร์แล้ว เย้ สปอนเซอร์ก็คือ เบอร์หน้าพัน
เบอร์หน้าพัน
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือตัวช่วยเผาผลาญอาหารหลังจากที่เรากินอาหารมื้อหนักเข้าไป ใช่ พี่ซานไม่ได้กินอาหารญี่ปุ่นมานานแล้วนะ ก็ไหนๆก็มีสปอนเซอร์เป็นเบอร์หน้าพันแล้ว ไปกินราเมงกันไหม
ฮะ
ไปกินราเมงกัน
แพงไม่เอา
มีเบอร์หน้าพัน
อะไรของอ้วน
นะไม่ได้กินมานานแล้วนะ
ไม่ ไม่ ไม่
ทำแต่ขนมนะไม่ได้กินอาหารเลยเนี่ย
ไม่ ไม่ ไม่
นะ
ไม่
นะ
ไม่
นะ
ตามไปไหนเนี่ย
ไปกินร้านแกราเมง มีคนแนะนำมาว่ามันอร่อยมาก
รอบนี้จะกินเยอะไหม
โอ้ไม่ได้กินข้าวมื้อเช้ามาก็ต้องกินเยอะดิ ถึงแล้ว ดูดิเอาอันไหนดี หิวอะเอาสองจานเลยได้ไหม อยากอาหารญี่ปุ่นวันนั้นมาก
อดอาหารมานานลดความอ้วนมานาน
ไม่ถึง แล้วความอ้วน
ทำไมมีน้องว่ามาอ้วนเหรอ
โอ้ราชินีปีศาจหมูคำนี้เนี่ยมันขึ้นใจ ถ้ากินตลอดเวลามันก็อ้วนดิแต่บะแตกสักวันสองวันแล้วก็ค่อยกลับไปมีวินัยเหมือนเดิมค่ะ รอบนี้พี่ซานมีสปอนเซอร์
วิ่ง
คงจะทำให้การกินของพี่ซานไม่รู้สึกผิดมาก จิบจิบจิบสองจาน ชิวๆ
ถ้ากินไม่หมดมีบทลงโทษนะ
สองจานใช่ไหม
ใช่ถ้ากินไม่หมด
โอ้ยสบาย
ถ้ากินไม่หมดให้กินวาซาบิหนึ่งช้อน
ฮะ ช้อนนึงแค่ไหน
เต็ม
ได้
อะไร
ชิบหายแล้ว
ทำไมอ่ะ
นี่คือความใหญ่ของจาน
อันนี้แค่หมูแกอันนั้นหมี่
ตายแล้วว่ะ ฉันไม่ใช่ชิคกี้พายนะ ฉันไม่ใช่ชิคกี้พายนะ ชิคกี้พายช่วยด้วย โอ้ my god ไม่เล่นแล้ว
ไม่หมดวาซาบิหนึ่งช้อน
ช้อนแค่ไหน
สะใจป่ะ อยากกินมานานเนี่ย
สบาย
ยิ้มหน่อย
แค่เห็นก็อิ่มแล้วแค่เห็นก็อิ่มแล้วเราเลยจะมองแค่ข้าวดีกว่ามันดูเป็นไปได้ อืม คือร้านอื่นจานหนึ่งมีแค่นี้อ่ะอืม อืม
เนี่ย
อะไรเหรอ
ให้ดู เอาไปดูรอบๆ
ทำไมเหรอมีอะไรเหรอให้ดูอะไรเหรอ
เอาขึ้น มีเกมมาให้เล่น
เล่นอะไรอีกละ
ถ้าตอบคำถามถูกจะช่วยกินหนึ่งจาน
จริงวะ
จริง รูปอาหาร6รูปที่อยู่บนกล่องเบอร์หน้าพันมีอะไรบ้าง
โอ้โหต้องไล่ลำดับปะเนี่ยเมื่อกี้ดูอยู่
ไม่ต้องไล่ลำดับ
กะเพราไก่ไข่ดาวผัดซีอิ๊วหมูข้าวมันไก่ เบอร์เกอร์ชีส
10
เมื่อกี้มีอะไรบ้างนะเมื่อกี้พูดอะไรไปแล้วข้าวมันไก่
9 8
ข้าวมันไก่
7
เบอร์เกอร์ชีส
6
อย่าพึ่งแกอย่าพึ่งแกอย่าพึ่งแกนะเบาๆข้าวมันไก่เบอร์เกอร์ชีสกะเพราไก่ไข่ดาว
5 4 3
ข้าวเหนียวหมูปิ้ง
2 3
อย่าพึ่ง
2 1
แก โอเคอะไร
กินต่อเบอร์หน้าพัน
เฮ้ยเรากินไปเยอะมากมากๆแล้วอะ
โอ้ ไหนบอกจะกินให้สะใจไงโอ้โอ้กินทีละเส้นสองเส้น
หมดหมด
<laughs> ถ้ายอมแพ้ก็บอกนะ
ไม่ยอม
เดี๋ยวไปขอวาซาบิมาให้แป๊บนึง แก
หืม
ร้านเขาไม่มีวาซาบิอ่ะ <laughs> เราขอเป็นพริกไทยหนึ่งช้อนแทนแล้วกัน พริกไทยหนึ่งช้อน
ไม่ไหว ขอสามคำ ไม่ไหวแล้ว
เร็วคำเดียว เป็นไง
เกลียดแก่เกลียดแก่ ต่อมาก็ถึงช่วงเวลาที่เราคอยริง ขอหน่อย มันจะได้ช่วย burn อาหารที่กินเข้าไปแบบมหาศาลขอบคุณสปอนเซอร์นะคะเบอร์หน้าพันเบอร์หน้าพันแกะแล้วนะ โอ้มีตั้ง10 ซองช่วยให้พี่ซานล้างบาปมือเมื่อกี้ที่กินเข้าไปนะคะ นี่นะคะเป็นรสมะนาวค่ะพี่ซานขอเลือกรสมะนาวเพราะว่าเมื่อกี้ฉุนพริกไทยมากก็เลยอยากกินมะนาวแก้ความ รู้สึกไม่ดีเมื่อกี้ บอกตรงๆว่าตอนแรกไม่ได้คาดหวังกับรสชาติเลยมันอร่อยจริงๆอร่อยอ่ะอร่อยกว่าน้ำเกลือแร่อร่อยกว่าวิตามินที่ชงอ่ะแบบวิตามินชงสำเร็จรูปอ่ะไม่ได้โฆษณาเกินจริง มันอร่อยจริง
แกจะไม่อ้วนไปมากกว่านี้ใช่ไหม
แน่นอนค่ะซานจะน้ำหนักน้อยกว่านี้ค่ะ <laughs> ยัมมี่ อิ่มละอิ่มมากอิ่มทรมาน <laughs> กินเยอะไปขอขอบคุณนะคะนี่เบอร์หน้าพันค่ะที่ทำให้พี่ซานตะบะแตกได้ในรอบหลายเดือนได้มากขนาดนี้ ค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะเราก็อย่าลืมกดติดตามตรงนี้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 ถ้าน้องๆชอบหรือว่าไม่มีอะไรแนะนำอยากให้พาไปกินร้านไหนหรือว่าแบบเห็นคลิปนี้แล้วรู้สึกอะไรรู้สึกยังไงก็เขียนใต้คลิปได้นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย ฉันควรจะดีใจไม่ใช่เหรอวะ ฉันต้องกินให้หมดใช่ไหม จานเดียวเนาะ
เฮ้ย
ฮะ
สอง
จานเดียว
สอง
ใครพูดเมื่อกี้ใครพูด2 จาน